พี่พรไม่ขออะไรมากเลย ขอแค่นี้จริงๆ ขอให้ได้เจอ ไม่ว่าเจอแล้วแม่อยากอยู่กับเราไหม หรือแม่จะรับเราไหม จะรับเราเป็นลูกไหม ตรงนั้นเราไม่คิดเลย เราคิดว่าขอแค่ให้ได้เจอและให้ได้รู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่และสุขสบายดี แค่นั้นจริงๆ ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธและไม่เกลียด
รักไหม
รักในชีวิตคนเราอะ ครั้งหนึ่งอะ เกิดมา มันต้องมีแม่ถูกไหม แต่ถ้าชีวิตนี้พี่พรยังไม่ตาย หรือว่าคุณแม่ยังอยู่ ขอให้ได้เจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดี กว่าที่เราจะไม่ได้เจอกันเลย
ฉันยังไม่ได้ถามเธอเลยว่าเคสนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เคสนี้เป็นสาวอิสลามไม่สาวสิพี่เขาเป็นอิสลามอายุ53 ปีละประมาณ50กว่าๆเนี่ยแหละ
ไม่ใช่แม่ศรีไพรเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเคสนะ
คนละเคสกัน
เขาดูเธอผ่านทีวี
อือฮึ
เออแล้วเขาเห็นเบอร์เขาก็เลยโทรเขาก็บอกเลยว่าเขาปกติเขาไม่ได้เห็นเราผ่านโซเชียลพี่ก็รับสายพอดีเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากตามหาแม่ แม่เป็นพุทธนะแต่ว่ามาอยู่กินกับพ่อแล้วก็มีเขาเนี่ยแหละเขาเป็นอิสลามตั้งแต่ตั้งต้นเลยเขาเป็นอะไรนะ
อ๋อ ปากแหว่งเพดานโหว่
ปากแหว่งเพดานโหว่อะไรเงี้ยก็เลยบอกโอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันช้าๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาพูดรู้เรื่องนะพูดโอเคใช่
อ่าเดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดูพี่พรใช่ไหม
พี่พร
50 กว่าแล้วเหรอ
50กว่าละ
เรื่องราวเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ถ้าตามคำบอกเล่าของคุณย่า
เกิดอะไรขึ้นกับพี่พร คุณย่านะ
ประมาณว่าแม่อะไม่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะทิ้งหรืออะไรนะแต่ว่าคือเขาจากไปอะแต่เราไม่รู้ว่าที่เขาไปอะเพราะสาเหตุอะไรเพราะตอนนั้นที่เขาไปจากพี่พรอะพี่พรอายุแค่3 เดือน
3 เดือน
ใช่ พอเราเริ่มโตขึ้นใช่ไหมเราเข้าโรงเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่มา
ค่ะ
มันมีวันแม่วันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะถามว่าแม่ไม่มาเหรอคุณครูก็จะถามว่าแม่ไม่มาเหรอ
อืม อืม
เราบอกว่าหนูไม่มีแม่ค่ะเราจะบอกกับครูอย่างนี้ว่าเราไม่มีแม่เรามีแต่พ่อ
อืม
ก็ส่วนใหญ่พ่อก็จะเป็นคนไปแต่หลังๆคุณพ่อไม่ว่างคุณครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะนั่งแทนเป็นคุณแม่เราเอง เพราะว่าอย่างเวลาที่โรงเรียนมีกิจกรรมมีการแสดงมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่พรก็จะขึ้นเวทีบ่อย
ครับ
ได้รำได้เต้นได้อะไรที่เป็นของอิสลามอะมันจะบ่อยทางโรงเรียน
อ๋อ อ๋อ
ไทยอะนะเขาก็จะถามว่าอ้าววันนี้ใครมาดู แม่มาดูไหมพ่อมาดูไหม
อ๋อ
เราก็จะบอกว่าน่าจะเป็นพ่อ เพราะคำตอบของเราก็เรารู้อยู่ในใจแล้วว่าเราไม่มีแม่
อ๋อ ณ เวลานั้นที่ตอบว่าน่าจะเป็นพ่อมาดูอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้างเจ็บไหม
มันก็มีบ้างแต่เราก็ยังโชคดีตรงที่ว่า คือพ่อไม่ทิ้งเราไง
อา
มันก็มีคำถามเยอะแยะไปหมดอะแต่เราซึ่งที่เป็นแบบคำถามที่ว่าหาคำตอบไม่ได้
เช่น
เราไม่รู้จะถามใครว่าแม่เราอยู่ไหนเราเคยถามนะว่าแม่อยู่ไหนแต่คำตอบที่ได้มาคือไม่รู้ไม่มีใครตอบเราได้เลย
ครับ อืม
มันเป็นคำตอบแบบนี้
เราไปถามใครอะ
ก็ถามพ่อถาม ย่าอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะตอบว่าไม่รู้เพราะว่าเขาทิ้งเราไปแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะเราก็อยู่กับย่าอยู่กับพี่ป้าน้าอาอยู่กับคุณย่าอะไรแบบเนี้ยก็อยู่กับพ่อไป
อืม
เขาก็เลี้ยงดูเรามาตลอดอยู่กับพ่ออยู่กับย่าก็มีความสุขนะ เพราะว่า คือหนึ่ง เราไม่มีแม่แต่เราได้ความรักจากพ่อ
อืม
จากย่า
อืม
แล้วก็เวลาเรานอนเราเป็นเด็กๆอะพ่อจะเอาเราไปนอนด้วย
อ๋อ
แต่มันก็เป็นความ เป็นอะไรอะเป็นคำถามที่อยู่ในใจเราอะว่า เราจะไปหาคำตอบได้จากไหนประมาณเนี้ย
อืม แล้วเคยคิดปลงกับคำถามนี้ไหมก็50ปีเลยนะที่มันไม่มีคำตอบมา
ใช่ ถามว่าปลงไหมทุกวันเนี้ยพี่พรเริ่มปลงแล้วเพราะว่าคือหนึ่ง ที่พี่พรปลงเพราะว่าเรามีลูกสองคนใช่ไหมแล้วศาสนาของพี่อะจะสอนพี่เสมอว่า เราไม่ว่าแม่เราจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่ ขึ้นชื่อว่าแม่ก็คือแม่เราไม่มีสิทธิ์โกรธและไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าแม่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราคิดแค่ว่า ศาสนาสอนให้เรารักพ่อรักแม่ พี่ก็เลยรักพ่อและก็รักแม่เราไม่รู้หรอกว่า สมัยก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่อะเขา อาจจะมีอะไรอยู่ในใจ หรือเขาอาจจะ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งที่เราไม่รู้เราก็เลยไม่ค้นหาคำถามนั้นแล้ว
อา
เรามาย้อนคำถามเรามาย้อนตัวเราเองว่า วันนี้เรามีลูกเราทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกเราอยู่โดยที่ว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่
อะฮะ
เราเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไป ให้ลูก มาถึงทุกวันนี้พี่ก็คิดว่าถ้า หากว่าวันหนึ่งพระเจ้าให้เราได้เจอแม่ก็คงได้เจอแต่ถ้าหากไม่ได้เจอก็คงไม่เจอพี่พรคิดแค่นี้
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
งั้นเต้ยถามย้อนกลับไปนิดนึงหลังจากที่เราพยายามตั้งคำถามและพยายามถามพ่อถามย่าถามญาติมาตลอดว่าแม่เป็นใครแต่มันก็ไม่ได้คำตอบสักที
ใช่
หลังจากนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเด็กหญิงพรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากเจอแม่หรือมีเรื่องราวของแม่เข้ามา ในชีวิตเรื่อยๆ
แม่ชื่อเย็นนะเขาเขียนจดหมายมาหา
อา
พ่อกับย่าเขาคุยกันว่าไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่า เรายังเด็กเกินไปที่จะรับรู้ว่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุประมาณ15-16ประมาณนี้แหละ
อ๋อ 15ก็เริ่มแตกหน่อสาวแล้วเป็นสาวแล้ว
ใช่ เริ่มแล้วพี่ก็เลยค้นหาจดหมายอันนั้น
วันนั้นน่ะเหรอที่ได้ยินเขาคุยกันก็คือ
ใช่ ใช่
หาจดหมายอันนั้นเลย
หาเลย หาเลยความที่พี่อยากรู้มากว่า
หาจังหวะยังไงอะ
หาจังหวะที่พ่อเขาแต่พ่อเขาเป็นช่างตัดผมไงเขามีลูกค้า
อ๋อ อ๋อ
เราก็หาจังหวะนั้นแหละที่จะหาจดหมายฉบับนั้น
เหรอ
ซึ่งที่เราอยากรู้ว่าแม่เขียนอะไรหาเรา
อืม
นั่นแหละมันเป็นที่มาที่ว่ามันเป็นคำถามที่อยู่ในใจตลอดมาว่าแม่ก็อยากเจอเรานะแต่ทำไม เราถึงไม่รู้เรื่องอะไรกับเกี่ยวกับแม่เลยเราก็หาพยายามหาจนเจอพ่อใส่ไว้ในลิ้นชัก นั่นแหละและ
วินาทีที่เปิดลิ้นชักออกมาแล้วจดหมายมันวางอยู่ตรงนั้นรู้สึกยังไงพี่
มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้แล้วเราต้องรู้ให้ได้ว่าในนั้นแม่เขียนถึงเราว่ายังไงเรามีความรู้สึกว่าเราดีใจ
ร้องไห้ไหมตอนนั้น
ร้องเราดีใจ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นรูปแม่ และไม่เคยเห็นหน้าแม่แต่เราเห็นจดหมาย กับลายมือของแม่ เราคิดว่าต้องใช่เขาแน่ๆเราก็หยิบออกมาแล้วเราก็อ่าน ในเนื้อหาถ้าเท่าที่จำได้ก็คือว่าเหมือนประมาณว่าแม่อยากมา แต่มันเป็นคำสั่งของพ่อ
อะฮะ ว่า
ซึ่งพ่อตามที่คุณย่าเล่าพ่อเคยพูดไว้ว่าถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่แม่ห้ามเหยียบมาหาเราเด็ดขาด เพราะว่าคือหนึ่ง เราเป็นมุสลิมคุณย่ากลัวตรงที่ว่าถ้าแม่เอาเราไปแล้วอ่ะเราต้องไปลำบากแล้วเราต้องไปเป็นศาสนาพุทธตรงนั้น มากกว่า แต่พี่มามองกลับกันตรงที่ว่าจะพุทธหรืออิสลามมันก็ไม่แตกต่างกันเพราะว่าเราคนไทยด้วยกัน
อืม
ใช่แต่ทีนี้เหมือนว่าตอนนั้นคุณย่ามีพี่เป็นหลานเพียงคนเดียว
อาเขาก็เลยคาดหวังอยู่
ใช่ก็เลยไม่อยาก ใช่ก็เลยไม่อยากให้ไปเขาก็เลยเอาตัวเราไว้คือทุกคนไม่มีใครรู้พี่อ่านเสร็จปุ๊บพี่เอาปากกากับดินสอเอาดินสอเขียนที่อยู่แม่เลยเขียนใส่กระดาษและเอาจดหมายวางไว้ที่เดิม
อืมๆ อ๋อ
แล้วพอพี่ได้ที่อยู่มาพี่เขียนกลับไป
เขียนเลย
ใช่เขียนเลยเขียนกลับไป
เหรอ จำ
พี่บอกว่าแม่ถ้าอยากเจอหนูแม่มาหาหนูไหม
อ๋อ
เพราะว่าหนูก็อยากเจอแม่นะแม่อยู่ที่ไหน กดเราเขียนไปแม่ไม่ตอบเราเลย
เหรอ
ใช่แม่ไม่ตอบอะไรกลับมาหาเราเลยเรารอนาน นานจนพ่อเสียชีวิต
เหรอ
ใช่ ตอนนั้นที่พ่อเสียชีวิตน่ะพี่พรแต่งงานแล้ว
โอ้
แล้วมีลูกสาวคนหนึ่งมีหลานให้กับคุณพ่อแล้วคนหนึ่ง
ก็5-6ปี
ใช่พี่พรรอนานมากจนพี่พรคิดว่าแม่คงไม่อยากเจอเรา
เลยไหม
พี่พรรอนานมากจนพี่พรคิดว่าแม่คงไม่อยากเจอเรา
เลยไหม
พอหลังจากพ่อเสียไปได้2 เดือนจดหมายแม่ก็มา
ว้าย
เราก็แปลกใจ
หรือว่าแม่รู้หรือเปล่า
เราไม่พี่พรไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าแต่เขามีจดหมายมาพร้อมด้วยมะม่วงกวนสับปะรดกวน
เหรอ
2 อย่างที่ส่งมาให้พี่พรและก็รูปถ่ายของแม่1ใบ และก็รูปถ่ายพี่สาว1ใบ
อืมพี่สาวของแสดง
มีแค่นั้น พี่สาวของพี่พรคือแม่ก่อนหน้านี้เขามีแฟนมาแล้วเขามีลูก1คน
อ๋อ คนละพ่อกับพี่
คนละพ่อกับพี่ นั่นแหละ
วินาทีที่ได้รับจดหมายนั้นน่ะคือคนมันท้อไปแล้วแล้วหมดหวังไปแล้วไหม
ใช่ใช่
หลังจากที่รอมา2 ปี
ใช่ใช่
แล้วก็จดหมายแม่มารู้สึกยังไงอะพี่
มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราไม่รู้จะบอกใครว่า เราดีใจ ใช่เราดีใจแล้วเราคาดหวังว่า ในจดหมายต้องเขียนแม่ต้องเขียนว่าอยากมาหาเราแต่พอเราอ่านแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อะฮะ
แม่กลับเขียนว่าถ้าเรา อยากไปเจอแม่ เราต้องไปหาพี่สาวคนเนี้ย ถึงจะได้เจอ
อ๋อเหรอ
และซึ่งตอนนั้นน่ะพี่พรไปไหนไม่เป็นเพราะพี่พรไม่เคยออกจากบ้านไม่เคยเที่ยวไม่เคยอะไรพี่พรก็เลยไม่ไปเพราะพี่พรไม่รู้จักโรงหนังพระโขนง
มันก็เลยกลายเป็นความผิดหวังเล็กๆในใจเราหรือเปล่า
ใช่
ผิดหวังเล็กหรือใหญ่
ผิดหวังใหญ่
ผิดหวังใหญ่ๆเลยเหรอ
ใช่พี่พลอยก็เลยเขียนจดหมายกลับไปหาแม่อีกรอบหนึ่งไปบอกคุณแม่ว่า แม่ถ้าแม่อยากมาแม่มาได้แล้วนะเพราะว่าคุณพ่อเสียไปแล้วค
อือุฮึ
ณแม่สามารถมาได้ไม่มีใครว่าย่าก็ไม่ว่าแม่มาได้เลยแล้วพี่พลอยก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่ในจดหมาย
อืม
ส่งไปให้คุณแม่
โทรศัพท์บ้านย่า
ใช่โทรศัพท์บ้านย่าแล้วพอหลังจากนั้นก็อยู่ได้ประมาณสักเกือบ2 อาทิตย์ได้
2 อาทิตย์หลังจากส่งจดหมายไป
แม่โทร ใช่แม่โทรกลับมา
อ๋อ
ย่าก็เลยเรียกพี่พรบอกว่า มาคุยกับแม่สิแม่โทรมาณตอนนั้นพี่พรมีความรู้สึก ดีใจบอกไม่ถูก
เหรอ
เพราะว่าเราไม่เคยได้ยินเสียงแม่เราเลยแต่เรากำลังจะได้ยินแล้ว
อ้อ
เรากำลังจะได้ยินเสียงนั้นแล้วแล้วเราอยากรู้ว่าแม่จะพูดอะไรกับเรา
เออๆ
ใช่พี่พรก็ไปรับโทรศัพท์แล้วพี่พรก็บอกว่าฮัลโหลเขาก็บอกว่านี่แม่นะ เราก็บอกกับแม่ว่า นี่หนูนะพรนะ แล้วแม่เราคำแรกที่เราถามแม่ว่าแม่อยู่ไหน แม่ตอบว่าแม่อยู่ไกลมาก แต่แม่ไม่สามารถมาหาหนูได้เพราะว่าพ่อสั่งไว้ว่าไม่ให้มา แต่ พี่พรก็ตอบกลับไปว่าแม่มาเถอะมาได้นะพ่อเสียชีวิตไปแล้วแม่สามารถมาได้ ทุกคนไม่มีใครว่าแม่ แล้วแม่ก็คุยแค่นี้แล้วแม่ก็วางสายไปแม่ไม่ตอบอะไรอีกเลย
เหรอ
ใช่
วินาทีที่ได้ยินเสียงแม่คำแรก รู้สึกไง
ดีใจ ดีใจมากๆเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินเสียงเขา แล้วหน้าเขาเราก็ไม่เคยเห็น อย่าว่าแต่หน้าเลย น้ำนมที่เราจะกินจากแม่ยังไม่ได้กินเลยณตอนนั้นพี่พรคิดว่า แม่คงไม่อยากเจอเรา คิดแค่ตรงนี้พอพี่พรคิดถึงตรงนั้นปุ๊บว่าแม่ไม่อยากเจอเราปั๊บ พี่พร เปลี่ยนความคิดอีกว่าไม่เป็นไรถ้าแม่ไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไรเราก็จะอยู่ของเราไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่า เรา จะได้เจอเขาเราพยายามทำทุกวิถีทางที่อยากเจอนะ แต่มันทำไม่ได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้พี่ก็คิดว่า
นั่นคือครั้งสุดท้ายได้รับสายได้ยินเสียงแม่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ที่ ใช่ ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ตลอด30ปีเราก็ ไม่อยากเจอเขาอีกเลยเหรอหรือว่ามันเป็นการเถียงหรือว่าทะเลาะกับตัวเองในใจตลอด
ใช่มันเป็นคำถามที่อยู่ในใจเรามาตลอดเวลาแต่คำถามนั้นมันจะไม่มีคำตอบสำหรับเรา เพราะเราถามกับตัวเองเสมอ ว่า ทำไมแม่ถึงไม่อยากเจอเราทำไมแม่ถึงทิ้งเราไป นี่แหละ
แม้ในวันที่สื่อสารกันได้ด้วยจดหมายด้วยโทรศัพท์
ใช่
คำถามมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่มันไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้คำตอบ
มันก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี คำตอบที่แม่บอกว่าแม่อยู่ไกลได้คำตอบไหมว่าแม่อยู่ที่ไหน
ใช่ ไม่ได้ได้แค่นี้
ก็คือแค่นั้นไกลมากไกลแค่ไหนไม่รู้
ใช่ ไกลมากไกลแค่ไหนเราไม่รู้
ณวันนี้คิดยังไง
แล้ววันนี้คิดยังไงคิดว่าถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าไปตามแล้วเจอ เราก็ดีใจ แต่ถ้าตามแล้วสมมติว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วหรืออะไรไปแล้วก็แล้วแต่ เราก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนั้นเราก็คิดว่าเราไม่มีบุญและวาสนาต่อกัน แต่ถ้าเขาอยู่ หรือว่า เขา บอกว่าเราไม่ใช่ลูกเขา หรือพ่อไม่ใช่แฟนเขา เราก็จะยอมรับในสิ่งตรงนั้นแต่เราจะไม่คิดโกรธหรือว่าน้อยใจหรือว่าเคืองแม่ถ้าเราได้คำตอบที่ว่าเราไม่ใช่ลูกของเขา
ยังไงแม่ก็คือแม่
ใช่แม่ก็คือแม่ พี่คิดแค่ว่าขอให้ได้เจอ ให้ได้เจอกันแค่นั้นพอแล้ว ไม่ต้องการอะไรเลย
วันนี้ถ้าได้เจอแล้วชีวิตพี่พรจะเป็นยังไงหรือมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าได้เจอถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่นะพี่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิต พี่อาจจะได้อ้อมกอดจากแม่
อยากกอดแม่
ซึ่งมันไม่เคยได้เลย
เคยจินตนาการถึงกอดนั้นไหม
ถามว่าเคยไหม มันจะเคยเฉพาะเวลาวันแม่ เราคิดว่าถ้ามีแม่มานั่งอยู่ตรงเนี้ยแม่ต้องกอดเราแน่ๆแต่มันไม่มีตรงนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคำถามที่แบบ มันอยู่ในใจอะจนกระทั่งทุกวันนี้มันก็อยู่อย่างเนี้ย แล้วก็จะถามตัวเราเองเสมอว่า เราจะไปตามได้ที่ไหนบางทีพี่พรคิดนะเคยชวนลูกนะ กับแฟนอะ บอกไปพิจิตรกันไหม เราลองไปตามหาดูกันไหม
ทำไมต้องไปพิจิตรอ่ะ
ก็จดหมายครั้งสุดท้ายที่แม่เขียนมา ใช่มันเป็นอำเภอเมือง ตะพานหินจังหวัดพิจิตร
อืม
แต่ในใบเกิดพี่อ่ะมันเป็นพิษณุโลก
อ๋อ
ใช่พี่ก็เลยเข้าใจว่าณสุดท้ายแม่น่าจะอยู่พิจิตรคิดตรงนี้เคยคิดอยู่ไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดตลอด แต่เราไม่รู้ว่า เราจะไปตามหาที่ไหนเพราะว่าเราไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลย
ทีนี้ถามหน่อยถ้าสมมุติว่า แม่ดูอยู่ หรือแม่ดูรายการเต้ยอยู่เนี่ยบังเอิญไปเจอเต้ยในทีวีเหมือนกับพี่เนี่ยอยากจะฝากอะไรไปถึงคุณแม่อยากบอกอะไรครับ
ถ้าแม่ดูและแม่จำได้ว่าแม่มีลูกที่ชื่อพร มี
แม่เขารู้เลยว่าลูกชื่อพร
ใช่ถ้ามีลูกที่ชื่อพรนภาแล้วมีสามีที่ชื่อนายสะอาดทรงศิริถ้าแม่ยังจำได้และดูอยู่ แม่ออกมาหาหนูเถอะ หนูอยากเจอมากที่สุด
ทำไมถึงอยากเจอขนาด
ที่พี่พรอยากเจอเพราะว่า พี่พรคิดว่า ในชีวิตคนเราอะ ครั้งหนึ่งอะ เกิดมา มันต้องมีแม่ถูกไหม แต่ถ้า ชีวิตนี้พี่พรยังไม่ตาย หรือว่าคุณแม่ยังอยู่ ขอให้ได้เจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีกว่าที่เราจะไม่ได้เจอกันเลย
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
ตอนนี้พี่พรก็53แล้วนะ
ใช่
แม่ก็น่าจะสักเท่าไหร่60 70
น่าจะประมาณนี้เพราะว่าเมื่อที่ถาม ลุงอะญาติกันอะ ถามว่าก่อนที่พ่อจะเจอแม่รู้ไหมว่าแม่เขามาจากไหน
อืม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 
ลุงเขาบอกว่า แม่มาเป็นคนรับใช้บ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
อ๋อ
แล้วก็มาเจอกับพ่อ
อ๋อแล้วพ่อเป็นอะไรนะ
เออ พ่อเป็นช่างตัดผม แล้วนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนเนี้ยเขาจะมาตัดผมกับคุณพ่อประจำ
เรื่องราวทั้งหมดนี่เกิดขึ้นตรงไหนตอนคุณพ่อคุณแม่พบรักกัน
อยู่บ้านหลังข้างหน้าบ้านคุณยายบ้านคุณยายใช่อยู่อ่อนนุชนี่แหละ
แถวเนี้ยเหรออยู่อ่อนนุชแถวเนี้ยนะ อ่อนนุชเท่าไหร่เนี่ย
46
อ่อนนุช46คือเรื่องราวในอดีต
ใช่
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วแม่ก็จากไปที่อ่อนนุช46นี่แหละ
ใช่ ใช่แม่ก็จากไป
เราก็อยู่ที่อ่อนนุช 46 ตลอดมา
เราก็อยู่ตรงนี้ของมาตลอดมา ไม่ได้ไปไหนเลย
รอแม่ที่อ่อนนุช
รอที่นี่เพราะว่าเราเกิดที่นี่เราก็ต้องรอแม่ที่นี่
46 แล้วเราก็ไปไหนไม่ถูกด้วย
ไปไหนไม่ถูก ถ้าแม่ มาแม่ก็ต้องมาได้เพราะว่าแม่ไปจากตรงนี้แม่ต้องจำตรงนี้ได้
แม่ในจินตนาการพี่เป็นยังไงเห็นหน้าเขาแล้วใช่ไหม
เห็นหน้าแล้วเห็นในรูป
ในรูป
ที่ส่งให้ดูอะ
เคยพูดกับแม่ในรูปไหม
เคย อยู่คนเดียวนะเคย
<chuckles> เออพูดกับแม่ว่าไง
ถามว่าเมื่อไหร่แม่จะมาหาหนู คำถามมีอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้ตลอดมา
ตลอด 50 ปี
ใช่เมื่อไหร่แม่จะมาหาหนูและเมื่อไหร่จะได้เจอกันเท่านั้น เวลา พี่พรทำพิธีละหมาดของอิสลามอ่ะพี่พรจะบอกพระเจ้าว่า ถ้า พระเจ้าคิดว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ขอสักครั้งหนึ่งให้ได้เจอกัน ไม่ว่าเจอแล้วแม่อยากอยู่กับเราไหมหรือแม่จะรักเราไหมจะรับเราเป็นลูกไหม ตรงนั้นเราไม่คิดเลยเราคิดว่าขอแค่ให้ได้เจอและให้ได้รู้ว่า แม่ยังมีชีวิตอยู่และสุขสบายดีแค่นั้นจริงๆไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธและไม่เกลียด
รักไหม
รัก ไม่ว่าแม่จะผิด หรือจะถูกยังไงก็ช่างเขาคือแม่ ยังไงเราก็ต้องรักเขาเพราะว่าถ้าเรามาคิดว่าถ้าเราไม่มีแม่ ก็ไม่มีเราในวันนี้
แล้วทีนี้ให้เต้ยไปตามหาเรามีข้อมูลอะไรบ้างอะทีเนี้ย
ก็มีแค่ในใบเกิดที่ส่งให้ดู
คุณแม่รู้ชื่อเล่นแกไหม
เขาเรียกกันชื่อเย็น
แม่เย็น
ใช่แม่เย็น
ในใบเกิดมีชื่อจริง
ชื่อนี่แหละคือชื่อนี้แหละ
ชื่อนางเย็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชื่อนางเย็นนี่แหละ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อจริงก็เย็น
ใช่เห็นลุงเขาบอกก็เรียกแบบนี้มากันตลอด
นามสกุล
นามสกุลไม่มี
ไม่มี
มีแต่นามสกุลพ่ออย่างเดียวในใบเกิด
เลข13หลักแม่
ไม่มีอะไรเลย
ที่อยู่
ก็มีที่ในใบเกิดที่ส่งให้ดูอ่ะ
มันเป็นใบยาวเหรอ
ใช่เป็นใบยาวที่พอมีแค่นี้
ขออนุญาตดูนะ นางเย็นอายุ23ปีโอ้งั้นตอนนี้ก็เท่าไหร่50 60 70 76
มี76อ่ะ7
คิดว่าแม่จะยังอยู่ไหมนี่
มันมีสองคำถามที่พี่ตอบได้ก็คือที่เราคิดอยู่ในใจว่ามันต้องมีแหละ อยู่หรือไม่อยู่แค่นั้นเอง
พี่สาวชื่ออะไรนะครับพี่สาว
พี่สาว
เห็นแม่บอกว่าชื่อเล็ก
อ๋อพี่เล็ก
ใช่
ห่างจากพี่กี่ปีอะ
โอ้น่าจะหลายปีแล้วเพราะว่าเห็นลุงบอกว่าตอนที่มาได้กับพ่อเขาโตเป็นสาวแล้ว
ไม่เจอแม่เจอพี่สาวได้ไหม
ได้เจอใครก็ได้ที่ว่าอยู่กับแม่เราและสามารถบอกเราได้ ว่า แม่ไม่อยู่แล้วนะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงแค่นั้นเลยขอให้เจอไม่ว่าเจอพี่สาวหรือว่าเจอน้องชายเพราะว่าแม่มีลูกอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
มี3พี่น้องเหรอ
ไม่ใช่
คนละพ่อหมดเลย
คนละพ่อหมดเลย
โอเคครับ
เราขอแค่ว่าให้บอกเราได้ว่า แม่เราไม่อยู่แล้วนะอะไรแบบนี้
คนไหนแม่
อันนี้คือแม่
อ๋อนี่คือแม่อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้พี่สาว
อ๋อ
เนี่ยแหละลูกของคุณแม่ที่ติดคุณแม่มา
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้เลยได้มาแค่นี้ที่เขาส่งมา
แต่เราก็ไม่ได้ confirm ไม่ได้รู้ว่าแม่บ้านเกิดอยู่ที่ไหนกันแน่
ไม่รู้
รู้แค่ว่าในใบเกิดเป็นจังหวัดนี้
ใช่
ในจดหมายเป็นจังหวัดนั้น
ใช่
โอเค วันนี้เจอกันละเดี๋ยววันนี้ทีมงานอีเต้ยอีจันเราพยายามช่วยพี่อย่างเต็มที่นะ
ค่ะ ค่ะ
50 ปีที่รอมาเต้ยไม่รู้ว่าคำตอบจะเป็นยังไงนะ
ไม่เป็นไร
พี่พรนะ
คำตอบจะออกมาว่าแม่ยังอยู่หรือไม่อยู่จะได้เจอหรือไม่ได้เจอพี่พรทำใจไว้แล้ว
โอเค ยังไงแม่ก็คืออยู่ในใจเรา
ใช่อยู่ในใจเรา
โอเคครับ
ดีใจแล้วที่มาเนี่ย
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้